คืออะไร
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเดี๋ยวนะครับโทษที มดกัดหรือไง
โอ้
โอเคมาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บแป๊บนะ ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ พบกับอั้นซิ่งรถสวยตรงปกเช่นเคยนะครับผม
ผมหกเองเลย
อ่าตรงปกเช่นเคยครับวันนี้จะพามาดูสี่ประตู ที่เพื่อนๆ ถามหากันก็คือ เกียร์ออโต้
เดี๋ยวขอโทษ
อ่าเป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ นะครับเรามีมาให้แล้ว นะเรามีมาให้แล้วนะครับเป็น
ใช่ นี่นะให้แล้ว
ใช่กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับมาชมกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานี่เลยครับ เรารอดุดุ นี่ก็แก่งนะ นี่ครับอันนี้ มิตซูบิชิไทรทัน สี่ประตู จี แอล เอส Plus นี่ครับตัวนี้คือตัวท็อปเลยนะ
เหรอครับตรงนี้สีเขียวเหรอ
อ่าใช่ครับ อ่าตัวนี้เป็นออกสีเขียวขี้ม้า
อ๋อ
สีทหารนะครับเขียวขี้ม้าอ่านะครับนี่กระจังหน้าดำ นะครับกระจังหน้าดำไฟตัดหมอกไฟ
สาม
daylight นี่ครับไฟ daylight นะ ไงครับ นี่ไฟ daylight อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง ครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์ นะครับผมปรับ ไฟสูงไฟต่ำก็คือปรับไฟต่ำให้สูงขึ้นให้ต่ำลงก็ได้นะครับเป็นปรับโดย manual แต่ว่าเราปรับเองได้นะครับอ่ามาดูรอบคันกันเลยดีกว่าครับ สีสวยๆก็ร่องรอยก็อ่าตามการใช้งานนะครับนี่ครับ มีก็ตามการใช้งาน นี่เลยครับ ร่องรอยตามการใช้งานสภาพสีโดยรวมเลยเนี่ยอยู่ประมาณเก้าสิบห้าแน่นอนบวกเลยมีตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่ครับมีตรงนี้นิดนึง อ่าเป็นรอยลักยิ้มหน่อยนึงอ่าครับผม นี่ครับเป็นรอยลักยิ้มหน่อยหนึ่งเล่มเรามีให้พร้อมนะ
หอม
พร้อมเลยอ่าเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
เอ็มมีทุกอัง
ใช่ครับภาษีหกหกเก้าภาษีหกเก้าครับผมอ่า เป็นกุญแจรีโมทนะครับกดเปิดจากตรงนี้ได้กดล็อกจากตรงนี้ได้ได้ทั้งสองฝั่งเลย
ท้ายสองลัง
กดได้สองฝั่งเลย
ตกเอียงข้างหลัง
อ่าบันไดข้างใช่ครับนี่มีบันไดข้างพร้อม อันนี้เป็นอ่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่ามันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคิดว่าเจ้าของเขาน่าจะไฮไลท์ลงไปนะครับ
นะ
คิดว่าเจ้าของเขาน่าจะทำอ่าไฮไลท์อะ ไฮไลท์ลงไปเขาเรียกอะไร paint paint ประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่เชิงกับ paint หรอกครับ อ่าอันนี้คือสีเดิมของมันนะสีเดิมๆของโรงงานเลยนะครับผมไททันพลัสนะครับนี่ครับ
เออ
ล้อโรงงานเลยแม็กโรงงาน
สอง
ใช่ครับแม็กโรงงานเลยนี่ นี่ครับปีสองพันสิบสี่นะอ่าเป็นปีสองพันสิบสี่นะครับผม นี่ครับมีไฟเลี้ยว อ่าไฟท้ายกระจกเอ้ยไม่ใช่กระจกโทษทีกล้อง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 ถอยกล้องถอยหลัง
ห้อง
นะครับแล้วก็ เมจิก อ่า เมจิกคลีนดีเซล
ดีเทล
เป็นเครื่องรุ่นใหม่ของ ของไททันโฉมโฉมไอ้ตัวนี้นะ อ่าโฉมตัวนี้ ไมเวกไม่ใช่เมจิกโทษที ไมเวกคลีนดีเซล อ่าเป็นไมเวกคลีนดีเซล ดูเลยครับสีสวยๆอ่าชมมันต่อเลยสีสวยๆ นี่ครับ
เบื้องล่างอ่ะ
อ่าดูเลยช่วงล่างใสๆเลย อ่ายางอะไหล่มีพร้อมนะ
พร้อม
ครับผมยางอะไหล่มีพร้อมนะครับ อ่า นี่ครับสวยๆเนี่ยบางๆอ่า
นะ ตรงนี้คอยทำมาไหม
ใช่ครับก็คือเป็นมันเป็นคล้ายๆกับอ่าฝาถังน้ำมันน่ะ อืมมันเป็นฝาเหมือนฝาถังน้ำมันนะแต่อันนี้คือเดิมนะครับสีเดิมนะ
เออ
อืมสีเดิมๆของมันเลยครับผม นี่ครับสีเดิมๆเลยก็สภาพสีโดยรวมครับอยู่ที่เก้าสิบห้าบวกอ่ะเกือบเก้าเกือบเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดได้อะนะลอง แต่อยากให้เพื่อนๆมาดูเลย ว่าสีมันสวยจริงเดิมจริง
เออ
ร่องรอยก็มีอยู่ประมาณสักอ่า ศูนย์จุด สองเปอร์เซ็นต์ให้สองเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะเพราะมันมีไม่เยอะอ่ะมาดูกันต่อเลยดูภายใน ภายในเป็นเบาะหนัง
โอ้เห็นเขาเขาแข็งด้วย
อ่าภายในเบาะหนังครับ สะอาด และที่สำคัญนะครับรถมือเดียวป้ายแดง อ่ารถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะตัวเนี้ยครับรถรถป้ายแดงมือเดียวออกห้าง มาดูภายใน ฝั่งคนขับ นี่ นี่ครับกุญแจรีโมท
ยังไงเออ
อ่ากุญแจรีโมทครับพกติดตัวไว้เลย
เห็นทุ่มคืออ่ะ
ปุ่ม push start ใช่ครับ push start ตัวปรับไฟ นะปรับกระจกพับกระจกนะครับ ดูไมล์ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดกิโล นี่ครับ จอมี navi ให้นะครับหน้าจอมี
พอเขาทำบ้าง
navi ให้ใช่ครับ เป็นจอ แอล อี ดี มี navi ให้นะครับ navigator ให้พร้อมนะครับ กล้องก็โผล่ที่ตรงนี้เลยนะครับ กล้องถอยหลังเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังนะครับเบาะก็ยังยังโอเคอยู่นะ
เออ
ไม่ไม่ไม่นิ่ม
ตรงนี้เล็กเล็กอันเล็ก
ตัวนี้เป็น เอส ไอ เอส Airbag ครับ Airbag คู่นะครับแล้วก็
อะไรนะเออ
อ่าพวงมาลัย multifunction นี่ครับ มีอ่า control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ โดยเรา ที่ตรงนี้เลยปรับได้เลยครับ เราไม่ต้อง เหยียบคันเร่งนะครับ เราขับระยะทางไกลๆเงี้ยเราใช้ที่ตัวนี้เลย กดตัวนี้ขึ้นปุ๊บนะครับ กดรูปตัวนี้ขึ้นปุ๊บ ขึ้นโชว์หน้าจอ กดตัวนี้ดันลงปุ๊บ แค่นี้ครับละคันเร่งได้เลยละเท้าออกจากคันเร่งได้เลย แล้วก็มาใช้ตัวนี้เอา อ่า นะครับ มาดูห้องเครื่องกันเลย สวยๆ
เอออังน้ำมังนี่
เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวดิแม่
ถูกแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยว
แอบแอบ
สตาร์ทเครื่องให้ฟังเลย
เอาเอา
กดผิดอีก อ่า มา ก็จากประสบการณ์นะครับ ก็คือ กล้าพูดเลยว่าช่วงล่างดีแน่นอนเลย ไททันนะช่วงล่างดีอัตราเร่งดีกำลังเร่งดี ในรอบปกติเกียร์หนึ่งขึ้นเนินเนี่ย เราสามารถที่จะที่ผมเคยลองนะเราสามารถที่จะไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย ใส่เกียร์หนึ่งปุ๊บพอรอบมันได้ปุ๊บปล่อย ปล่อยคลัตช์แล้วมันจะไหลขึ้นไปเอง มันจะไหลขึ้นไปเองครับตัวนี้นะที่ผมเคย เคยขับขี่อยู่นะ อ่ามาดูห้องเครื่องกัน ว่ามัน เป็นยังไง นี่ครับ อ่า นี่ครับควันไม่ไหลนะ นี่ครับ นี่อันนี้ควันไม่ไหลนะครับ อ่าเดิมๆครับโรงงาน ครับนี่น็อตไม่กระดิกเลย ก็คือเดิมเดิมทั้งคันนะครับหน้าเดิมหลังเดิม เดิมทั้งคันเครื่องเดิมโรงงาน นะครับผม อ่าเราการันตีการโอนให้นะครับผม อ่าเราการันตีการโอนให้ครับ อ่ามาเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่า เงียบๆอย่างนี้นะแหม มา มิตซูบิชิไททัน สี่ประตู จี แอล เอส เกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้ตัวท็อปอ่ะอ่ะโอเคมาสีสวยๆงี้หน้าเดิมหลังเดิม น้ำไม่น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์เย็นวิทยุดัง ช่วงล่างหนึบหนึบแน่นอนอันนี้หนึบแน่นอน
เหนียว
เดิมอ้าวเหนียวเหมือนข้าวเหนียวเลยไม่ใช่นะ
<laughs>
อ่าเดิมทั้งคันเลยอ่าตัวนี้ครับเดิมๆทั้งคันเลยครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ขายอะ ขาย ถึงไม่ขาย
โอนให้ด้วย
เออไม่ด้วย
อืมโอนให้ด้วยนะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อ่ะ
แต่ไม่ขาย
ไม่ขาย
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท โอนให้ด้วยครับ
เออไม่ด้วย
โอนให้ด้วยสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ผมโอนได้พร้อมเลย
เออไม่พร้อม
ก็คือลูกค้าพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะมาปั๊บ ชื่อ
เอ็งคือ
ของท่านอยู่ในเล่มปั๊บ ท่านรับรถกลับบ้านได้เลยผมโอนได้พร้อมเลยนะหรือ
พร้อมเลย
มาถึงปุ๊บอ่าถูกใจ โอนไปโอนกันครับไปโอนที่ขนส่ง
ไป ไปเฮิงด้วยยังก็ได้
อ่าเดี๋ยวไปโอนด้วยกันเลยที่ขนส่งเลยอ่าเดี๋ยวไปโอนที่ขนส่งเลยนะครับผมอ่า เราเราเราก็รับประกันการโอนให้นะครับอ่าเรารับประกันการโอนให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพร้อมโอน มิตซูบิชิไททันเกียร์ออโต้ สี่ประตู จี แอล เอส Plus นะครับสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ โทรมาเลย ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สาม ห้า สอง ห้า เก้า แล้วก็ ศูนย์ หก สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สอง แปด นะครับ โทรมาได้เลยครับ นะครับ โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรมาได้เลยครับ โทรมาทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หลังเที่ยงคืนไปแล้วนะ โทรมาได้เลย ถ้าผมยังไม่หลับนะ ผมรับนะ อ่า ถ้าถ้ายังไม่หลับนะครับ รับนะครับ โทรมาได้ตลอดครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่รับ เดี๋ยวผมโทรกลับตอนเช้านะครับผม รถอยู่นครสวรรค์
อ้องหลังไม่ไม่พูดไปอันนี้
รถอยู่นครสวรรค์ ไม่ อ่า ผมอยู่ใกล้อุทัย
พูดไป
นะ ผมอยู่ใกล้อุทัยครับ แต่รถอะแต่อยู่นครสวรรค์นะครับผมอยู่นครสวรรค์ แล้วก็เรามีบริการจัดส่งให้
คือให้เป็นรายงานก็ได้
ถึงบ้านแล้วก็เก็บเงินปลายทาง
ใช่
อ่า เก็บเงินปลายทางเลยครับ อ่า เรื่องรายละเอียดในการจะส่งเนี่ย โทรมาคุยกันครับ
โอ้งงุย
อ่าโทรมาคุยกันว่าจะส่งแบบไหนอะไรยังไง อะไรมีรายละเอียดมานะครับ อ่า นั่นแหละครับ โอเคครับ โทรมาคุยกันได้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ใต้
ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์
ใต้คลิป ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม โทรมาคุยกันครับ อ่า โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณครับ วันนี้ฝากไททันเกียร์ออโต้สี่ประตู สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท พร้อมโอน